สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง The Mask Angel Tarot หรือหน้ากากนางฟ้ากับไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนกัน เรามาดูกันเลยนะคะ สาธุขอไพ่พลังงานบวกจงเกิดกับท่านที่เกิดวันศุกร์ด้วยเถิดสาธุค่ะ มาดูกันเลยนะคะ พลังงานใต้ไพ่ Queen of Cups เปิดไพ่8ใบนะคะ เลือกไว้3ใบสำหรับบทสรุปนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ดวงชะตาของท่านในเดือนพฤศจิกายนนี้มันถือว่า ดวงมันอู้ฟู่มากเลยนะคะ ไพ่ออกมาแบบดีงามมาก คือแบบว่า ไม่ว่าจะเรื่องการงาน ซึ่งงานเนี่ยเป็นงานที่ท่านต้องไปรับตำแหน่งใหม่ หรือว่าไปอยู่ในที่ใหม่ หรือว่าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ คือมันเหมือนกับเป็นงานที่ ท่านน่ะเพิ่งก้าวเข้าไปทำหรือว่าเป็น ที่สิ่งที่ต้องรับผิดชอบมันแปลกใหม่ไปจากเดิม นะคะ อาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรแผนกใหม่หรืออะไรใหม่ๆอะค่ะคือมัน หรือว่าได้รับผิดชอบงานใหม่ ชนิดแบบที่ว่ายังไม่เคยทำมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับท่านมาก แต่ท่านก็ไม่เคย กลัวนะคะ เพราะว่าThe Chariot ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวท่านน่ะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าเจออะไรก็ช่างอุปสรรคใดๆก็ตาม ท่านสามารถที่จะเผชิญหน้ากับมันได้แบบโดยไม่ย่อท้อเลยนะคะ ในส่วนของเรื่องการเงินการทองของท่านน่ะ มันเหมือนกับอยู่ในช่วงที่ว่าท่านพยายาม ปรับสมดุลให้ในการใช้จ่ายในการอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวันเอ่ย อะไรเอ่ยเนี่ยคือมันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่ท่านน่ะ สามารถที่จะปรับสมดุลในเรื่องเงินเงินทองทองคือ นำหมายถึงว่ามีใช้จ่ายอย่างเหมาะสมคือ มีความแบบ ไม่ได้ขัดสนมากมายคือแบบสามารถที่จะ ใช้จ่ายไปได้แล้วก็แบบเหมือนกับบางท่านก็มีเก็บเงินออมด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ The Magician ขึ้นมานี่มันเหมือนกับว่า มันเป็นอะไรที่แบบ ข่าวดีต่างๆนานาหรือไม่ก็แบบ ท่านอาจจะเป็นออกแนวที่แบบว่า เป็นคนที่มี sixth sense มีลางสังหรณ์ มีบางสิ่งบางอย่างที่ เป็นเขาเรียกอะ ออกกึ่งๆแบบ หมอดูด้วยซ้ำคือเหมือนประมาณว่า เป็นเขาเรียกอะไรนะคะ เป็นคนที่สามารถ เขาเรียกว่าพอเจอคนแบบประมาณว่าเฮ้ยนี่คุณอย่างนี้อย่างนี้เหมือนไปทักเขาอะไรเขาอะไรแล้วมันแบบเหมือนแม่นอะไรเงี้ยค่ะคือเป็นคนที่ มี ลางสังหรณ์แม่นมากด้วยนะคะแล้วยิ่งแบบThe High Priestess ขึ้นมาเนี่ยมันก็ยิ่งแบบ ราชินีของดวงจันทร์นี่คือแบบ ยิ่งทำให้ท่านแบบ เขาเรียกว่ามันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่อง Sixth Sense เรื่องอะไรเหมือนกันศาสตร์ลึกลับความ เขาเรียกอะไรอ่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็น บุคคลที่ เขาเรียกว่ามีญาณพิเศษคือสามารถหยั่งรู้อะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ มั่นคงในตัวเองด้วยคือแบบเป็นคนแบบ เขาเรียกว่า ตัดสินใจหรืออะไรเงี้ยเป็นคนที่มีความยุติธรรมมั่นคงเข้มแข็งแข็งแกร่ง คือไม่เหลาะแหละโลเลนะคะแล้วเป็นคนที่ใช้ คำพูดที่วาจาสุภาพอ่อนโยนอ่อนหวานละมุนละไมละมุนละม่อมคือ เป็นบุคคลที่ไม่พูดจาโฉงฉางไม่พูดคำหยาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นคนที่แบบ พูดจาดีเป็นคนที่หวานล้อมคนเก่งใช้แบบ วาทศิลป์ คือเหมือนกับว่า สามารถที่จะ มีวาทศิลป์สามารถที่จะแบบ พูดให้โน้มน้าวจิตใจคนนะคะให้เขาเชื่อแล้วให้เขากระทำตามในสิ่งที่ตนเองต้องการได้นะคะ สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ มันก็จะเป็น ประมาณนี้แล้วก็เรามาดูบทสรุปนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรเรา ตัวท่านเองเนี่ยคือเป็นคนที่เขาเรียกว่า มีบุคลิกที่แบบเป็นผู้นำเป็นคนเข้มแข็งเป็นคนกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเป็นคนแบบ มุทะลุไปเลยแหละแบบคือเขาเรียกอะไรอ่ะคือแบบ เขาเรียกว่า ถ้าตัดสินใจทำอะไรแล้วก็คือทำเลยเป็นคนแบบนั้นเลยคือแบบไม่รีรอไม่อะไรเลยนะคะ แล้วมันแต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่ว่าท่านน่ะเป็นคนที่ เขาเรียกว่า ชอบคิดมากใน มุมบางทีก็คือแบบ ชอบอยู่คนเดียวแล้วแบบเหมือนกับคิดมากอะค่ะในช่วงระยะเวลาที่ตัวเองอยู่คนเดียวเหมือนออกแนวแบบ บางทีก็นอนไม่หลับฟุ้งซ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะเป็นคนที่คิดเยอะอะคือแบบมีอะไรโปรเจกต์หรืออะไรในหัวเนี่ยเยอะแล้วเหมือนกับ คิดโน่นคิดนี่คิดนั่นอยู่แบบ จนทำให้ตัวเองรู้สึกแบบ นอน ไม่หลับเลยคือบางทีมันฟุ้งซ่านไปไงฮะด้วยความแต่จริงๆแล้วอะตัวคุณน่ะมีอะไรเยอะมากก็คือถ้าเกิดในกรณีที่ เอาความที่เป็นตัวตนของตัวเองอะ มาใช้ให้เป็นประโยชน์คือ เป็นคนที่มีซิกเซนส์มีสัมผัสที่6มีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายคือ เปลี่ยนจากความคิดมากมาเป็นแบบถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่า นั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะส่งเสริมดีมากมันก็ยิ่งทำให้คุณแบบมีความแม่นยำในการที่แบบ คาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าสำหรับตัวเองหรือว่าคนอื่นได้มันยิ่งจะไปส่งเสริมแบบจิตทำให้จิตใจสงบขึ้นแล้วก็ความว้าวุ่นหรือความสับสนที่จะทำให้แบบเนี่ยนอนไม่หลับหรือคิดมากฟุ้งซ่านเนี่ยลดลงนะคะแต่ว่าถ้าคุณทำหรือปฏิบัติดีอยู่แล้วก็คือก็ตามนั้นค่อยๆทำไปเรื่อยๆด้วยความฟุ้งซ่านหรืออะไรของคุณก็จะลดลงเองเพราะว่าจริงๆตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ ยุติธรรมมากเลยด้วย ถ้าคุณ ไม่ได้ทำในงานธุรกิจหรือทำเกี่ยวกับเรื่องราชการก็ อาจจะเป็นทำงานในวงการของ เขาเรียกอะไรศาลยุติธรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะเป็นอัยการเป็นนิติกรเป็น ผู้พิพากษาหรือเป็นอะไรที่เกี่ยวกับอยู่ใน สถาน ที่แบบ เกี่ยวกับเรื่องสถิตยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยคือมันออกในแนวนั้นอาจจะอยู่แบบถ้าอยู่ในแนวแบบเป็น คนที่แนะแนวชีวิตหรือแบบเป็นคนที่แบบเป็นไกด์เป็นโค้ช ซึ่งสามารถที่จะ เขาเรียกอะแนะนำให้ผู้อื่น ในการใช้ชีวิตหรือดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ดีได้เพราะว่าคุณ เป็นคนมีซิกเซนส์ด้วยแล้วก็เป็นคนแบบ เป็นคนที่ใช้วาทศิลป์ดีด้วยแล้วก็เป็นคน ยุติธรรมด้วยแล้วเป็นคนแบบ เขาเรียกมีภาวะผู้นำสูงเป็นคนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวแล้วเป็นคนที่คิดรวบยอดได้เก่งมากแต่ว่าข้อเสียคือ มักจะแบบ คิดจนฟุ้งซ่านนะคะแต่ถ้าเกิดว่า อย่างที่บอกถ้าคุณแบบว่านั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาหรืออะไรเงี้ยก็ความฟุ้งซ่านอะไรของคุณมันก็จะลดลงแล้วก็มันจะทำส่งเสริมให้คุณยิ่งมีความแม่นยำในเกี่ยวกับเรื่องการคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ดีมากนะคะถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์เลยนะคะเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ การทำนายและทายทักดวงชะตาของคุณก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็คือขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ